เจ้า
ครับ สวัสดีครับ
จื้อหยังนะเจ้า
ผมนายศักดิ์สิทธิ์อีกกำเนิดครับ อยู่บ้านห้วยน้ำหลากหมู่เก้าตำบลจันจวาอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
เจ้า ก่อนหน้านี้ที่จะได้กินยากำลังช่างสารและก็ยาวรรณภาเนี่ยเป็นอย่างมานะเจ้า
อ๋อพอพอดีตอนนั้น บ่สบายนะพอดีไปโรงพยาบาลนะไปตรวจพอหมอเพิ่นบอกว่าเป็นโรคหมากโตเนาะ ทำให้ปัสสาวะหมอกตัวนั้นครับ
เจ้า แล้วมีคนมาบอกว่าเล่าว่า อ่ายาสองขนาดนี้
พอดีไปโรงพยาบาลกลับมาพอดีเพื่อนก็แนะนำเนาะเพื่อนที่รู้จักกันแนะนำว่า
อืม
มียาชุดหนึ่งเปิดเลยอันนี้มา เป็นยาสองขนาดนี้เนาะเป็นยา ช่างสารกับวรรณภาเนี่ย ก็เลยเอามาทดลองกินดู กินดูหมดไปหนึ่งชุดครับ
เจ้า
ก็หมอหน้าที่ข้างก็เลยไปตรวจดูเนาะตรวจดูพอดีโรคนี่
เจ้า
ว่าหมอว่าว่ามีแล้วหายแล้วนะครับ เป็นปกติละ
เจ้า เจ้า ก็เลยกินต่อ
ครับกินต่อ
ประมาณ
เต็มชุดนะครับ
เจ้า
ก็ตอนนี้ก็หายปกติแล้วเนาะปกติ
เจ้า
ของหมอทดินนั้นจ้างสารกับวรรณภาเนี่ยนะครับ ถ้าไปไปลองทดลองกินดูนะครับรับรองว่าดีมากดีที่สุดเลยครับ
สำหรับอ้ายนี่ชัดเจนเนาะ
ครับผม
เจ้า
ผมผมหายแน่นอนแล้วครับ
เจ้า ขอบคุณนะเจ้า